Grand Volcania คุ้มค่าแค่ไหน ราคาแพงไหมคลิปนี้มีคำตอบจะเป็นยังไง ไปดู โอเคผมก็สำหรับ Grand Volcania เนี่ยครับผมสามารถ craft ได้ที่โต๊ะ craft ตรงนี้เลยนะครับผม Grand Volcania นะครับผมใช้ Ember Lily ที่เป็นผล 2 อัน Dinosaur Egg 1แล้วก็ Ancient Seed Pack 1แล้วก็เชคโคอีก 900,000นะครับผมเวลา craft 45 นาทีหน้าตาประมาณนี้เลยโอเคผมก็สำหรับตัวต้นเนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นเหมือนท่อนซุงต้นไม้ที่เป็นสีม่วงๆนะครับผมแล้วก็ผลเนี่ยจะเป็นเหมือนดอกไม้นะครับนี้ใช้ Sprinkler Method ไปแล้วนะครับผมก็ใหญ่ประมาณนี้สามารถใหญ่ได้กว่านี้เยอะเลยนะ บอกเลยนะครับผมไปเราไปลองคำนวณราคานะครับผมด้วยเว็บกันเลยนะครับไปโอเคนะครับผมสำหรับ Grand Volcania weight ขั้นต่ำอยู่ที่ 6.6 กิโลนะครับผมแล้วก็ราคาขั้นต่ำอยู่ที่ 63,000นะครับผมถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้ Sprinkler Method แล้วก็จะคูณไป 10 เท่าเลยนะครับผมก็ประมาณโลนะ ซึ่งเราจะได้อยู่ที่6,200,000นะครับผมถือว่าเยอะมากเลยนะสำหรับต้น craft ที่ผมมองว่าหาง่ายนะเพราะว่า Ember Lily เนี่ยทุกอัปเดตเนี่ยเขาแทบจะแจกตลอดเลยนะครับผมอ่ะก็ถ้าเกิดว่าใช้ Moon Cat ก็จะคูณ2คูณ3ไปนะครับอาจจะ 66 กิโลก็เป็น 120 132 กิโล 150 160 180 กิโลนะครับผมก็เราสัก120 กิโลแล้วกันเนี่ยผม 132 กิโลอ่ะผมก็ใช้ Moon Cat 1ตัวราคา 25 ล้านเลยนะโอ้โหแพงระดับหนึ่งเลยนะครับผมโอ้โหโอเคก็มาดูที่ Shock กับ FOZEN แล้วกันนะครับอยู่ที่ 2.7B ถ้าเกิดมีโกล่ะ 54B โอ้โหแค่นี้ก็เยอะแล้ว แล้วถ้าเกิดว่า Rainbow 1.136B โอ้โหหรือ 136,000 billion ถ้าเกิดมีทุก mutation จะเป็นยังไง 1.684 trillion โอ้โหถือว่าแพงมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าต้นนี้นะครับผม ซึ่งก็คลิปนี้ไม่น่ามีแล้วครับผม ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ใครที่สงสัยสามารถคอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับผม ไว้เจอกัน หากกำลังมองหาบริการ Grow a Garden ต้อง Nemo Shop